ส่วนปฏิบัติการโจมตีทางอากาศพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยโฆษกกองทัพอากาศยืนยันว่าเป้าหมายที่โจมตีเป็นเป้าหมายทางทหารและการโจมตีมีความแม่นยำไม่มีการโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือนตามที่ฝ่ายกัมพูชาได้กล่าวอ้างและปฏิบัติการของกองทัพอากาศมีประสิทธิภาพทำให้สามารถลดทอนศักยภาพทางการทหารของกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัดทั้งในเรื่องของยุทโธปกรณ์และเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยค่ะ
เราดำรงขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจเพื่อ ให้เราสามารถที่จะดำเนินการนะครับทางการทูตประกอบไปด้วยเพื่อจะกดดันให้ทางฝั่งกัมพูชานั้นเข้าสู่การพูดคุยอย่างมีเหตุมีผลแต่การปฏิบัติการทางทหารไม่ได้ลดความเข้มข้นลงครับเรายังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องในการสนับสนุนการปฏิบัติการของทั้งกำลังทางบกกำลังทางเรือ เพื่อเราสามารถที่จะ ป้องปรามก็ได้นะครับความพยายามของกัมพูชาเองที่จะสร้าง ความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนพลเรือนด้วย การโจมตีของกองทัพอากาศในช่วงหลังเนี่ยก็เป็นการริดรอนขีดความสามารถอย่างชัดเจนยกตัวอย่างเช่นการไปโจมตีเป้าหมาย ที่เป็นคลังอาวุธกระสุนวัตถุระเบิดเนี่ยแน่นอนครับริดรอนขีดความสามารถอย่างมากมายเหตุผลหนึ่งที่อาจจะมีการยิงน้อยลงเนื่องจากอาวุธกระสุนเหล่านั้นถูกทำลายไปตั้งแต่ก่อนถูกนำมาในส่วน frontline หรือแนวหน้ารวมถึงการตัดทอนเส้นทางการส่งกำลังบำรุงด้วยมันส่งผลให้การเคลื่อนย้ายอาวุธกระสุนวัตถุระเบิดมายังส่วนหน้าเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ปรากฏตลอดช่วง9วันที่ผ่านมาผมถือว่าการปฏิบัติการทางทหารของไทยประสบความสำเร็จ ในการริดรอนขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจของฝั่งตรงข้ามครับ
ขณะที่การสู้รบวันที่ 9 ไทยกัมพูชา พันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกได้ระบุนะคะว่าสถานการณ์ในการสู้รบวันที่ 9 ที่ผ่านมาฝ่ายไทยได้มีการตรวจพบการใช้อาวุธยิงสนับสนุนจากฝ่ายกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ของไทยลดลงอย่างชัดเจนค่ะเป็นผลมาจากการปฏิบัติการร่วมกันของกองทัพบกและกองทัพอากาศในการริดรอนขีดความสามารถด้านอาวุธระบบควบคุมการยิงและเส้นทางส่งกำลังบำรุงแต่ยังพบการต้านทานในบางพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่กองทัพไทยสามารถควบคุมพื้นที่ได้แล้วและฝ่ายตรงข้ามสามารถพยายามที่จะ ช่วงชิงคืนนะคะแต่ว่าในภาพรวมแล้วสถานการณ์มีแนวโน้มที่เบาบางลงค่ะ